สวัสดีค่ะนักเรียนครูรื่นหทัยแสงมานะคะ วันนี้ครูจะมาสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาในรายวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ นี้เราจะมาเรียนในเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ ที่เราจะเรียนเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งหลังจากจบบทเรียนนี้แล้วนะคะนั่นหนึ่งนักเรียนจะต้องอธิบายถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพได้อย่างถูกต้อง สอง สามารถวิเคราะห์สาเหตุและบอกผลที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพได้อย่างถูกต้อง และสาม เห็นความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมมีผลต่อสุขภาพของเราอย่างไร แน่นอนค่ะ ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ย่อมส่งผลให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจร่าเริงแจ่มใส แต่ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี อาจจะทำให้เราเจ็บป่วยได้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพได้แก่อะไรบ้าง เรามาลองดูกันนะคะหนึ่ง มลพิษจากขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล จากภาพเด็กๆคงเห็นแล้วนะคะว่ามีขยะจำนวนมากมายที่เรานำมาทิ้งเกิดจากการใช้ของคนในชุมชนนะคะ แล้วก็ตามอาคารบ้านเรือนที่เราเห็นมักจะมีคนนำขยะมาทิ้ง ทิ้งลงในแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียตามมานะคะ สอง มลพิษทางน้ำค่ะ แหล่งน้ำที่เคยใสสะอาดนะคะ มีคนนำขยะมาทิ้ง แหล่งน้ำเน่าเสียจากน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ที่ทิ้งลงมาในแหล่งน้ำ ทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำตาย ปลาตาย พืชตายนะคะ ก็เป็นสาเหตุของน้ำเน่าเสีย เราเคยใช้น้ำจากแหล่งน้ำต่างๆได้ แต่พอน้ำเน่าเสียนะ เราก็ไม่สามารถใช้น้ำต่างๆเหล่านั้นได้แล้วนะคะ สาม มลพิษทางดิน จากภาพเด็กๆเห็นแล้วนะคะว่ามีเกษตรกรใช้สารเคมีในการทำการเกษตรนะคะ เกษตรกรบางคนใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช ใช้ปุ๋ยเคมีในการบำรุงดินนะคะ ทำให้มีสารเคมีตกค้างอยู่ในพื้นดิน ตกค้างอยู่ในดินจำนวนมาก แล้วก็มีบางคนที่ทำการเผาหญ้า เผาเศษกิ่งไม้ใบไม้ บางคนก็เผาขยะนะคะ ทำให้หน้าดินถูกทำลายนะคะ ใช้ประโยชน์จากดินได้น้อยลง ปลูกพืชก็ไม่เจริญงอกงาม สี่ มลพิษทางเสียง จากภาพเราจะเห็นแล้วนะคะ มีแหล่งชุมชนบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับสนามบินนะคะ จะมีเครื่องบินบินผ่านตลอด ส่งเสียงดังรบกวนนะคะ และตามท้องถนนจะพบว่ามีรถจำนวนมากมายที่ส่งเสียงดังตลอดเวลา สร้างความรำคาญให้กับผู้ที่พักอาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะ นอกจากนั้นยังมีปัญหาจากการก่อสร้างตามจุดต่างๆนะคะ ที่ส่งเสียงดังรบกวน สร้างความรำคาญให้กับผู้ที่พักอาศัยนะคะ ก็ถือว่าเป็นมลพิษทางเสียงอีกอย่างหนึ่ง ห้า มลพิษทางอากาศค่ะ เราคงจะเห็นแล้วว่าจากภาพเนี่ย ควันรถจำนวนมากนะคะ ที่ลอยขึ้นสู่อากาศนะคะ นอกจากควันรถแล้ว ก็ยังมีควันจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยออกมาในอากาศนะคะ ในชั้นบรรยากาศ ควันที่มาจากการเผาไหม้ เผาขยะ เผาใบไม้กิ่งไม้ นะคะ ก็จะลอยขึ้นสู่อากาศ ทำให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศ ปัจจุบันเราก็ทราบกันดีอยู่ว่ามีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวนมากนะคะ ที่ทำให้เราลำบากในการที่จะ หายใจ ทำให้เกิดปัญหาทางระบบทางเดินหายใจนะคะ ผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสามด้าน ด้านที่หนึ่งค่ะ ผลกระทบที่กระทบกับเราแน่นอนค่ะ ด้านร่างกายทำให้เราเจ็บป่วย เมื่อเราเจ็บป่วยเป็นเวลานานๆ สุขภาพร่างกายของเราก็จะเสื่อมโทรม นะคะ ร่างกายของเราก็จะอ่อนแอลง ที่สำคัญเกิดโรคระบาดได้ง่ายค่ะ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีทำให้เกิดโรคระบาด และถ้ามีใครสักคนเจ็บป่วยก็จะแพร่สู่คนอื่นได้นะคะ ผลกระทบด้านที่สองนะคะ ด้านจิตใจ แน่นอนค่ะ ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะคะ เป็นเวลานานๆ ได้ยินเสียงดังๆ อากาศเหม็นขยะเยอะแยะมากมายนะคะ ย่อมทำให้เราเกิดความเครียดนะคะ และถ้ายังต้องอยู่บริเวณนั้นนานๆ เป็นเวลานานๆ ก็เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจนะคะ ท้ายที่สุดก็เกิดความเบื่อหน่าย และที่สำคัญที่สุด ก็จะทำให้เราเป็นโรคเกี่ยวกับภาวะจิตใจหรือโรคประสาทได้นะคะ ด้านที่สามนะคะ ด้านความปลอดภัย ถ้าเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นเกิดน้ำท่วมนะคะ ทำให้บ้านเรือนเสียหาย ทำให้ผู้คนไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ทรัพย์สินเสียหาย เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เช่นในกรณีที่ ในอากาศมีฝุ่นละอองจำนวนมากนะคะ ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ อาจจะมองได้ไม่ดี ก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เกิดปัญหาอาชญากรรม คนเราเมื่อทรัพย์สินเสียหายไม่มีเงินใช้ ก็จะไปก่อปัญหาอาชญากรรมสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะคะ ไปลักขโมยไปจี้ไปปล้นเขานะคะ สาระน่ารู้ นักเรียนรู้ไหมคะว่าระดับเสียงปกติที่ไม่เป็นอันตรายต่อการได้ยินของคนเราจะอยู่ที่ระดับกี่เดซิเบล ระดับปกตินะคะที่ไม่เป็นอันตรายจะต้องไม่เกิน แปดสิบถึงแปดสิบห้า เดซิเบล ถ้าเกินไปกว่านั้นอาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อเยื่อแก้วหู แล้วก็ทำให้เราหูหนวกได้ในตอนแก่นะคะ สรุป สิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์ต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางน้ำ ดิน และอากาศ ถ้าอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี สะอาดไม่มีเชื้อโรค ถูกสุขลักษณะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายแข็งแรง และจิตใจแจ่มใส แต่ถ้าเราอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี เช่น มีน้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น หรือมีฝุ่นละอองเยอะ ก็จะทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ ที่สำคัญจะทำให้เราขาดความสุขในการดำรงชีวิตไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะครูฝากกิจกรรมเป็นการบ้านให้นักเรียนได้ทำนะคะ หลังจากเรียนจบแล้ว มีอยู่สองชิ้นงานนะคะ หนึ่ง ให้นักเรียนสำรวจปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน และบอกผลกระทบของสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพ บันทึกผลลงในสมุดก็ได้ค่ะ หรือในใบงานที่เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ ส่วนรูปแบบฟอร์มเดี๋ยวครูจะมีให้ตอนท้ายนะคะ และสอง ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ ให้ทำในเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ เราทราบกันดีอยู่ปัจจุบันนี้ปัญหาภาวะโลกร้อนกำลังแพร่สะพัดอย่างหนัก นี่เป็นตัวอย่างใบงานนะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่ครูให้งานชิ้นแรกไว้นะคะ นักเรียนตีตารางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เขียนปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนกับผลกระทบมาส่งครูนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาพูดถึงแนวทางการป้องกันการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม วันนี้เรามารู้จัก ปัญหาสิ่งแวดล้อมกันไปแล้ว ผลกระทบเรารู้จักกันแล้ว ชั่วโมงหน้าเราจะมาหาแนวทางแก้ไขกันนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ